สื่อสร้างสรรค์ เรื่อง ภัยเงียบที่เกิดจากแอลกอฮอล์ ความหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมายถึงเครื่องดื่มที่มีเอทิลแอลกอฮอล์ผสมอยู่ โดยแอลกอฮอล์มีฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลาง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสารเสพติดที่เกือบทุกประเทศกำหนดให้สามารถซื้อขายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ประเภทของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถแบ่งเป็น 3 ชนิดใหญ่ๆดังนี้ 1. เบียร์ เป็นเครื่องดื่มที่เกิดจากการหมัก ผลิตโดยการหมักแป้งกับยีสต์ โดยทั่วไปจะใช้มอลต์ที่ทำมาจากข้าวบาเล่ เบียร์จะมีรสชาติขมที่เกิดจากฮอปซึ่งถูกใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติ และมีผลเป็นสารกันเสียตามธรรมชาติ แอลกอฮอล์ที่พบในเบียร์โดยทั่วไปจะอยู่ในระหว่าง 4% ถึง 6% 2. ไวน์ เป็นเครื่องดื่มที่ผลิตจากผลไม้หมัก แอลกอฮอล์ในไวน์เกิดจากกระบวนการเปลี่ยนน้ำตาลในผลไม้ให้กลายเป็นแอลกอฮอล์จากการเจริญเติบโตของยีสต์ ไวน์มีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ในระหว่าง 9% ถึง 16% 3. เหล้า เหล้าในที่นี้หมายถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผ่านกระบวนการกลั่นจนได้แอลกอฮอล์ไม่น้อยกว่า 20% วัตถุดิบที่นำมาใช้ผลิต เช่น บรันดีผลิตจากองุ่น วิสกี้ผลิตจากธัญพืช วอดก้าผลิตจากมันฝรั่ง เป็นต้น ดื่มมาตรฐานในแต่ละเครื่องดื่ม โดยอนามัยโลกได้กำหนดค่าดื่มมาตรฐานขึ้นมาใช้ในการกำหนดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ที่แนะนำต่อวันดังนี้ ในผู้หญิงไม่เกิน 3 ดื่มต่อวัน และไม่เกิน 7 ดื่มต่อสัปดาห์ ในผู้ชายไม่เกิน 4 ดื่มต่อวัน และไม่เกิน 14 ดื่มต่อสัปดาห์ ปริมาณดื่มมาตรฐานในเบียร์ เบียร์ 285 มิลลิลิตร ความเข้มข้นแอลกอฮอล์ 3.5% จะเท่ากับ 0.8 ดื่มมาตรฐาน เบียร์ความเข้มข้นแอลกอฮอล์ 4.8% จะเท่ากับ 1.1 ดื่มมาตรฐาน ปริมาณดื่มมาตรฐานในไวน์ ไวน์แดง ปริมาณ 100 มิลลิลิตร ความเข้มข้นแอลกอฮอล์ 11.5% จะเท่ากับ 0.9 ดื่มมาตรฐาน ไวน์แดงความเข้มข้นแอลกอฮอล์ 13.5% จะเท่ากับ 1 ดื่มมาตรฐาน ปริมาณดื่มมาตรฐานในเหล้ากลั่น เหล้ากลั่นปริมาณ 30 มิลลิลิตร ความเข้มข้นแอลกอฮอล์ 35% จะเท่ากับ 0.8 ดื่มมาตรฐาน เหล้ากลั่น ความเข้มข้นแอลกอฮอล์ 40% จะเท่ากับ 0.9 ดื่มมาตรฐาน ผลกระทบของแอลกอฮอล์ต่อร่างกาย ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือด 0.02 ถึง 0.06% การตัดสินใจจะเริ่มบกพร่อง ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือด 0.08% เริ่มสูญเสียทักษะในการขับรถ การประสานงานของกล้ามเนื้อไม่ดี ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือด 0.1 ถึง 0.3% การตอบสนองของร่างกายเริ่มช้าต่อสิ่งรอบข้าง มักจะเกิดอาการอาเจียน คนส่วนใหญ่เริ่มมีอาการหน้ามืด บางคนหมดสติ ความเข้มข้นแอลกอฮอล์ในเลือด 0.4% ความเข้มข้นระดับนี้ คุณจะพบว่าอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง การหายใจผิดปกติอาจทำให้เสียชีวิตกระทันหัน เพราะหัวใจหรือการหายใจของคุณจะหยุดงานเฉียบพลัน โรคหรือผลกระทบจากแอลกอฮอล์สำหรับโรคที่มักเกิดกับผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นมีค่อนข้างเยอะ โดยเราจะยกตัวอย่างบางส่วนดังนี้สำหรับมารดาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจทำให้ทารกสมองเล็กกว่าปกติ ซึ่งมักเกิดขึ้นแต่กำเนิดหรือเกิดในช่วงวัยทารก ทารกมีน้ำหนักตัวแรกคลอดต่ำกว่าเกณฑ์ ตับแข็งเนื่องจากเซลล์ของตับถูกแทนที่โดยเนื้อเยื่อพังผืด ความดันโลหิตสูง เพราะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลให้หัวใจเต้นแรงกว่าปกติ
ข้อคิดถึงนักดื่มหน้าใหม่ ทั้งๆที่รู้กันอยู่ว่าเหล้าเป็นต้นตอของปัญหาต่างๆมากมาย แถมยังเป็นตัวการของโรคกว่า 60 โรค ซึ่งยังทำให้เกิดอุบัติเหตุขั้นเสียชีวิตมากถึงปีละกว่า 10,000 ราย แต่ยังไงก็ยังเห็นเหล้าเป็นเพื่อนขาประจำที่มาร่วมวงในงานรื่นเริงทุกครั้งไป จึงอยากเชิญชวนเยาวชนคนรุ่นใหม่ลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และคิดถึงผลเสียที่จะได้รับจากแอลกอฮอล์นั้นๆไปด้วยกัน